ก่อนอื่นแม่นขอกราบสบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนก่อนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวก็สิบ่มีหยังเฮ็ดพี่น้องเอ้ยก็เลยตื่นเช้ามาก็เฮ็ดกินพี่น้องเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะอืมถ้าบางคนอาจจะบ่ฮู้ว่าปลานี้มันแม่นปลาหยังเนาะอันนี้บ่าวก็สิเลยว่า อันนี้มันคือปลากดเนาะแต่พังไทยเขาสิเอิ้นปลาอิหยังเนาะเฮาก็บ่ฮู้เทื่อนะให้พี่น้องทางฝั่งไทยแม่นบอกแหน่เด้อว่าปลากดคือกันบ่หรือว่าเอิ้นอีกอื่นนะ <laughs> มื้อนี้ก็การที่เราเฮ็ดกินนะครับเราต้องล้างให้สะอาดก่อน หลังจากล้างให้สะอาดนะครับเราก็ตัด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 ให้เป็นตอนนะครับเราเราตัดซอยให้คักๆครับให้เป็นตอนครับ นี่เห็นบ่ไวขนาดนี้เรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็ได้ หลังจากเรียบร้อยก็ใส่หม้อก็ได้เลยนะพี่น้อง หลังจากที่เราใส่หม้อแล้ว ก็ ใส่น้ำครับ ประมาณครึ่งครึ่งลิตรครับบ่ใส่หลายครับ ใส่น้ำแล้วก็ ไม่พลาดก็คือ
มันอะไรวะ
ต้องใส่ส้มครับ ส้มอะไรก็ได้นะครับส้มส้มมดแดงอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมเอาส้มหมากขามนะครับ หมากขามแท้ๆนะครับ ไม่ใช่มะขามปลอมมะขามเปียกหรอกครับ <laughs> อืมหลังจากนั้นนะครับ เราก็ต้องค้างไฟเลยนี่เรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็ได้ สงสัยชิชุกกินมันแล้วกูวันนี้ <laughs> ขอบคุณครับ